ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เอาให้หมดออกเลย เอาให้สุดลูก อ่ะอื้อกันเร็ว วันนี้ให้เฮียลุกขึ้นมานั่งส้วมแต่เช้า นะ เสร็จแล้วเหรอ ฮะ ปั๊บเสร็จแล้วเหรอ ไอ เสร็จหรือยัง ไหนไม่ดูเช็คดูท้องสิ พุงยุบไปไหม โอเคยัง อืมเห็นไหมปั๊บบอกแม่ว่าจบแล้วยังไม่จบเลยเห็นไหม ถ่ายพุ่งเป็นน้ำเลยพี่ปั๊บนั่งนานแล้วนะเนี่ยไหลออกมาตลอดเลย กินเยอะไปหรือเปล่าลูก หรือกลับมาถ่ายท้องอีกเหรอปั๊บเอ้ย หืม อ่ะปิดไว้ ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วย ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วย กัดฟันตัวเอง หมดหรือยังไอ้ที่เอามาให้หมด เอามาให้หมดลูก แล้ว เออ อืม เดี๋ยวให้ดูหน้าใกล้ๆสิ
อืม
ดูหน้าเด็กดื้อใกล้ๆสิ
อืม
เอ๊ะ
อืม
ฮะเอ๊ะ เอ๊ะ ไหนดูสิปั๊บ เอาไปยิ้มหล่อๆให้มาม่าดูหน่อยสิ หล่อมากเลย อืด อ่ะอืดกันเร็วอืด อย่ากัดฟันตัวเองปั๊บไม่เอา ไม่เอาไม่เอาอ่า อ่าให้มาม่าดูก่อน เขี้ยวมันเต็มปากเลยพี่ปั๊บเนี่ย ปากจัดนะเราเนี่ยเขี้ยวเต็มปากเลย อืม อืม ขนาดนั่งนั่งนั่งส้วมยังไม่วาย โชว์ความ มึนนะ เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคแล้วใช่ไหม โอเคมาแม่เชื่อปั๊บ
เนี่ย
เอาเสร็จหรือยัง
เนี่ย
ยะ ยอหรือไหน หืม